ตอนนี้เราจะพิสูจน์แล้ว ว่ามันเอียงจริงหรือเปล่า ด้านขวามือของเรานี่คือ ช่อฟ้า
ทำไมมันถึงเอียงวะตะวันตกแน่เลยอันนู้น
ช่อฟ้าของโบสถ์ ซ้ายมือของเรานี่ช่อฟ้า
เขาตั้งไม่ตรงใช่ไหม
ของวิหารนี่ โบสถ์เมียหลวงวิหารเมียน้อยว่ามันเอียงว่าเศรษฐีนี่ รักเมียเมียน้อยมากกว่า
อันนี้ตรง
แล้วเอียงนี่นี่นี่
เอียง
ถ้าตามวิทยาศาสตร์เขาสันนิษฐานว่ายังไงนะ
ก็หลักตามวิทยาศาสตร์เขาสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นที่แรงลมนะครับ แล้วก็หรือโครงสร้างนะครับ แล้วก็การอ่อนตัวของปูนนะครับ แต่นี่ก็ให้ธรณีวิทยาครับเข้ามาตรวจนะครับ ก็ไม่ได้เป็นที่แผ่นดินนะครับ ก็ไม่ได้มีการทรุดอะไรนะครับผมก็ปกติดีทุกอย่างนะครับ เขาบูรณะมาทั้งหมดเจ็ดครั้งแล้ว แต่ว่าก็คือยังไม่ตรงนะครับ ก็ยังเอียงอยู่แบบนี้นะครับผม ก็อาจจะเป็นที่แรงอธิษฐานนะครับ
นี่คือ Unseen Thailand เป็นหนึ่งในสิ่งอัศจรรย์ของประเทศไทย ของดีที่เพชรบุรี เพชรบุรีนี่บางคนไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร เพชรบุรีนี่แปลว่าเมืองพระ เพชรตัวนี้มาจากคำว่าสัพพัญญูเป็นคำพระ <coughs> สมัยก่อนนี่เมืองนี้เรียกเมืองปริบปรี ปริบปรีนี่เป็นคำภาษาเขมรนะ สมัยก่อนพวกเขมรครองที่นี่อยู่นะ ปริบปรีเนี่ย ปริบก็คือพระ ภาษาเขมรเรียกเปรีย ปรีคือบุรีปุระนั่นแหละ เนี่ยหลายคนไม่รู้นึกว่าปริปรีงงอ่ะพอมาศึกษาจริงอ้าวปริปรีนี่คำเขมรเขมรเคยครองที่นี่มาก่อนปริปรี นะปริบ ไทยเรียกว่าเพชรบุรีเพชรตัวนี้ไม่ใช่เพชรเพชรนินจินดานะเพชรตัวนี้มามาจากคำว่าสัพพัญญูเป็นฉายาหนึ่งสมญานามหนึ่งของพระพุทธเจ้า สัพพัญญูแปลว่าผู้รู้ทั้งปวงรู้ทุกอย่างเป็นฉายาหนึ่งเป็นสมญานามพระสัพพัญญู หรือว่าสันเพชรสันเพชรนั่นแหละแล้วก็ตามอักขระการเขียนก็เลยเขียนเป็นอย่างนี้สัพเพชรตัวนี้
คนฟังคือ
ถ้าเขียนจริงๆก็คือสระเอพอพานชอช้างยอหญิงกรัน
ตัวเขา
นี่ครับเพชร <coughs> มาจากคำว่าสัพพัญญูเพชรบุรีคือเมืองพระนั่นแหละก็ถูกของเขานะภาษาเขมรเรียกปริปรีคือเมืองพระ ถ้าออกสำเนียงเขมรจริงๆเรียกว่าเปรีย บุรีเปรียบุรีแต่ไทยออกเสียงยากเลยเรียกปริปรีปริปรีนี่ ดูโบสถ์เก่า เออดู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 เจดีย์เจดีย์โบราณเพชรบุรีเนี่ยคนเมืองพระคนเก่งนะเพชรบุรีเนี่ย ถือว่าคนที่สร้างโบสถ์สร้างวิหารสวยสุดในประเทศไทยกับเขาละเพชรบุรี อันดับหนึ่งของประเทศไทยนี่
เลี้ยวไปทางนู้น